สะโพกมาข้างหน้าย่อลงหนึ่งสองสามหมุน เอาข้างออกนะคะพยายามเอาข้างออก สี่ หก ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด เด็ดไป หายฝ่าเท้าหน้าหลังเตรียม หน้า หลังเปิดแขนให้สุด เปิดเปิดเปิดเอ้าโหสวย อ่าแขนลงดาวไปสวย สี่ หก ห้า หก หก เจ็ด แปดหน้าและข้างเอ็ดตัวทิ้งน้ำหนักไป สไลด์หนึ่งสองสามสไลด์ เร็วหนึ่งสองสามสไลด์ อีกรอบ